ขึ้นไลฟ์จักครึ่งชั่วโมงก่อนจ้า ส้มมอค่ะพี่น้อง มา มากินส้มมอนำป้าดา ฤกษ์งามยามดี ฝนหยุดตกแล้วพี่น้อง เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำตาก นี่ค่ะ เดี๋ยวเข้ามาทักทายสบายดีทุกคนจ้า แตงโมนะครับ แตงโม นี่ กินส้มมอกันค่ะพี่น้อง ส้มมอแซ่บๆ ครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ กินส้มมอค่ะพี่น้อง กินส้มมอนำป้าดาเลยค่ะ ส้มมอ ส้มมอ แซ่บหลาย แซ่บหลาย ส้มมอเลยใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง <laughs> ส้ม ส้มแซ่บ ส้มแซ่บ ลมแฮงๆ พี่น้องค่ะ ดกคักพี่น้องเอ้ย แซ่บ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  ยังมาได้เกี่ยวข้าวพี่น้องรอคิวรถอยู่ <laughs> รถคิวบ่ว่างค่ะพี่น้อง มาจ้ามาจ้าทุกคนกินบักสมมอ ป้าดาเพิ่งไปเหม็นขึ้นมาจากต้นมั้งหัน แซ่บหลาย นะ ดกคักดกเนี่ย คุณจิรวัฒน์สวัสดีค่ะ คุณผัดไทยสวัสดีค่ะ <laughs> กินสมมอนำป้าดาค่ะ กินบักสมมอ ลมมางามันสิหักเฝ้าเอาลงมาค่ะ ตัวใหญ่ใหญ่ค่ะ บ่ขมค่ะคุณผัดไทยตัวนี้แซ่บ เนี่ย เป็นตัวใหญ่ๆค่ะคุณ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ วันนี้ บ่ได้ไปไสค่ะ เก็บบักสมมอนค่ะ สิส่งไปให้ป้าทุเรียน <laughs> ป้าทุเรียนบอกว่าสมมอสุกไปส่งมาให้แน่พะนะ <laughs> ป้าดาเลยขึ้น ค่ะขอบคุณค่ะคุณผัดไทยถ้ามีงานก็เฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจค่ะ โอ๊ยป้าดาไปหาบ่มีหม่องคอมเมนต์เลยค่ะ เข้าไปคลิปใดก็หาคอมเมนต์บ่พ้อ แต่กดไลค์ให้เนาะค่ะเนาะ <laughs> ป้าดาบ่รู้สิไปทางใดมันบ่มีหม่องสิกดไลค์ให้ไผก็ได้ บ่ได้ค่ะพี่น้อง เกียแก้วพร้อม <laughs> กินนำกันค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจค่ะ ดกคักค่ะพี่น้อง ธรรมดาเด้พู้นน่ะ พู้นน่ะ <laughs> หลายคักค่ะ แซ่บแซ่บ กล้องหน้าป้าดาบ่ค่อยแจ้งปานใดเด้อค่ะ มาค่ะมากินบักส้มมอนำกัน แซ่บหลาย กรอบกรอบค่ะ เปรี้ยวอมหวาน <laughs> คุณหนูสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ มาค่ะคุณหนูส้มมอ อร่อย <laughs> ป้าดา กินส้มกินส้ม หากินยากนะคะบ้านป้าดาเนี่ย หน่วยใหญ่ๆ ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณหนูค่ะ ลูกเบลอมาล่าเลยค่ะนี่ ขอบคุณค่ะ กินไหมคะคุณหนูคะ <laughs> สมอ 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 นี่ลูกเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย ลูกใหญ่ใหญ่ นี่นะต้นอยู่ติดบ้านป้าดานี่ค่ะ ตรงเนี้ย สะออนไหมคะ <laughs> ป้าทุเรียนสั่งมาว่าให้ส่งมาให้ป้าแหน่ เขาสิเก็บขึ้นไปให้ป้าทุเรียนเนาะค่ะเนาะ แซ่บหลายค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจป้าดาค่ะ คุณหนูคะ ป้าดาเข้าไปเบิ่งคลิปให้ บ่มีหม่องคอมเมนต์ไหมคะ หาหม่องคอมเมนต์บ่มี <laughs> ไปได้คลิปสั้นมีหม่องคอมเมนต์ค่ะ ช่วงนี้บ่รู้เป็นหยังค่ะ หา เข้าไปบ้านใดก็บ่มีหม่องคอมเมนต์ค่ะ กะต่าน้อย ลูกใหญ่ค่ะ ค่ะ ตรงนี้ คุณนงนาถสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจค่ะ กินบักสมอนำกันค่ะ ลูกสมอไทย อันจะออนไลน์มั้งค่ะ <laughs> แซ่บแซ่บ กินกับป่นก็แซ่บค่ะ อันนี้เก็บ มันเหลืองแล้วเนาะค่ะนี่ ค่อยสำบาย ปวดต้นแขนตรงนี้ค่ะ ถึงไปหาหมอมาค่ะ ไปหาหมอเพิ่นดึงแขนให้ ไคแน่ขึ้นแล้วค่ะ มา มา มาเอา สิกินบ่ ซุ่มในปากเขาอยู่ ดกคักค่ะปีนี้ ลมมาย่านมันหักเนาะค่ะเนาะ ใหญ่ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณนงนาถ Channel นะคะ ตามสบายค่ะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาให้กำลังใจป้าดาค่ะ อุ๊ย กำลังตากข้าวกันอยู่เนาะค่ะเนาะ อากาศเริ่มเย็นลงแล้วค่ะ ช่วงเช้าๆ นี่หนาวคัก เด้อพี่น้อง เนี่ย สองงาเกือบจะเต็มตา ดกคัก สมอไทยเป็นยาระบายเนาะค่ะเนาะ บ่มีผักกินกับป่นก็ใส่สมอเนี่ยเด้อค่ะ <laughs> กินกับป่นแซ่บแซ่บ เจียวแจ่วพร้อมมาค่ะ กินนำป้าดา ส้มแซ่บครับ เจียวแจ่วค่ะ ขอโทษขออภัยหลายเด้อค่ะ กล้องป้าดากล้องหน้าบ่ค่อยชัดเนาะค่ะเนาะ มาสิงโตมากินส้มสิงโตแล้ว สิงโตมากินส้มแล้ว กินสมอนำยายดามา มันว่าสมมอ สมมอ หูไปพัฒนาในหูนั่นน่ะ <laughs> ไปหักอยู่ชาแนล สวัสดีทุกท่านนะคะ กินสมมอนำป้าดาค่ะ เบิ่ง ดกคักดกแน่ <laughs> แม่คะ กินส้ม สมมอแซ่บแซ่บค่ะ เปรี้ยวหวาน สวนอยู่เฮียนนี่แหละค่ะ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจป้าดาค่ะ กาเอง <laughs> น้องกา <laughs> โอ้ย ป้าดาก็แก่แล้ว หลงๆ ลืมๆ มา มากินอันนี้นำป้าดา บักสมอ บ่มีหยังให้กิน มีบักสมอให้กินมาบ้านป้าดา <laughs> ดกค่ะค่ะ ฝนบ่ตกแล้วค่ะ ฝนหยุดตกแล้วค่ะ คุณแม่ค่ะ ตอนนี้กำลังเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำตากอยู่ค่ะ สบายดีบ่ค่ะน้องกา มา มากินส้ม โอ้ย ป้าดาปวดแขนบ่ทันเซาอยู่ ไปหาหมอเพิ่งมาเนาะค่ะ กระดูกทับเส้น อื้อหือ แซ่บแซ่บแซ่บ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เพิ่งจะครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ ป้าดาบ่ได้เฮ็ดคลิปลง ย่างนำข้าวนำน้ำอยู่ค่ะช่วงนี้ มีพริกเกลือพร้อมเด้น้องกาค่ะ งาเดียวได้เป็นกิโลกิโลนะคะ มันหนัก นี่ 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 อันนี้หน่อยนึงนะคะ กองเลย วันนี้มา <coughs> เห็ดบ่ออกแล้วค่ะ คุณแม่ ป้าดาบ่ได้เข้าป่าโดนแล้วเนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่ออกพรรษานะ ป้าดายังบ่ทันได้เข้าป่าไปเบิ่งเห็ดเบิ่งหยังเลยค่ะ เพิ่นว่าเห็ดน้ำหมอกมีแต่ก็บ่เข้าไปเนาะค่ะ ตอนนี้กำลังย่างนำเกี่ยวข้าวค่ะ คุณแม่ ป้าดากำลังเกี่ยวน้ำ ตากข้าวไว้กินอยู่เนาะค่ะ หลานเพิ่นกำลังตากอยู่ ฮ้อน คุณอาหวาน Channel สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแวะมาให้กำลังใจป้าดาค่ะ ช่วงนี้ไปหาไผก็บ่มีหม่องคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะ โดยเฉพาะคลิปยาวค่ะ เพิ่นว่ากดออกแล้วก็กดเข้า กดเข้าแล้วก็กดออก ป้าดาก็กดแล้ว กดไปกดมาก็บ่เห็น แต่กดไลก์ก็เบิ่งคลิปให้เนาะค่ะเนาะ ถ้าคลิปสั้นน่ะ สิมีหม่องคอมเมนต์อยู่ค่ะ มื้อนี้เข้าไปหาคอมเมนต์ยากค่ะ มันบ่รู้มันเป็นนำระบบหรือเป็นหยังก็บ่รู้ค่ะ คุณแม่ค่ะ ส่งมากินแหน่ป้าดา มา มา อยู่ไส น้องกาอยู่ไส ส่งที่อยู่มาให้ป้าดาเด้อ อันใดกิน ป้าดาสิส่งไปให้กิน <laughs> เอาที่อยู่มาพร้อม ป้าหมายถึงคลิปหรือไลฟ์สดคะ คลิปค่ะ เป็นคลิปยาวค่ะ มันเข้าไปแล้วมันบ่มีหม่องคอมเมนต์เนาะค่ะ มันไปได้บ่เป็นบางบ้านเนาะค่ะ บางบ้านก็บ่มีเลย อันนี้เป็นปัญหาหลายสำหรับทุกบ้านเนาะค่ะเนาะ อันนั้นว่ามันเป็นที่ระบบหรือว่าเป็นที่หยังเนาะค่ะ บ่รู้ Hello my friend, thank you so much. เข้าไปแล้วค่ะ เข้าไปบ้าน คลิปยาวๆ เข้าไปบ้านใด ส่วนมากสิหาคอมเมนต์บ่ค่อยได้เนาะค่ะเนาะ Thank you, thank you. เต็มตาแล้วค่ะ <laughs> พวกกะตานี่ประมาณ 5 โลเนาะค่ะนี่ 5 ถึง 6 โลแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกบ้านค่ะ มา มากินส้มนำกันที่นี่ <laughs> แซ่บๆ เลยค่ะนี่ Thank you so much, my friend. มา มากินด้วยกัน กินด้วยกัน You my, you my. ไป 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 ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ อันเป็นคลิปยาวค่ะ คลิปยาวเข้าไปเบิ่งบ่ได้ค่ะ เวลาเข้าไปหลายบ้านเนาะค่ะเนาะ สิไปได้แต่คลิปสั้นนะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ FC ทั่วโลกค่ะ กินบักส้มมอนำป้าดาค่ะ ค่ะ เข้าไป พยายามเข้าไปเนาะค่ะเนาะ หลายๆ บ้านนะคะ ส่วนมากสิบ่ค่อยมีเนาะ แต่คลิปสั้นมีค่ะ คอมเมนต์ได้ค่ะ คลิปสั้น ช่วงนี้ป้าดาก็บ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะค่ะเนาะ กำลังยากนำเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอยู่ค่ะ รอรถเกี่ยวอยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> รถเกี่ยว รถเกี่ยวสองคันค่ะ ต้องรอคิวเนาะค่ะเนาะ เพิ่นยังลงมาบ่ทันได้หมดค่ะ รถเกี่ยวมาจากอยุธยา มาค่ะ มากินนำป้าดา ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ มีแต่ลูกงามๆ ค่ะ ลูกใหญ่ๆ สิออกสีเหลืองแล้วเนาะค่ะเนาะ น้องกาจ๋า ส่งที่อยู่มานะ อยากกิน ป้าดาจะส่งไปให้ เด้อ ใผอยากส่งที่อยู่มาเด้อค่ะ ฮอดหน้าเกี่ยวข้าวแล้วมันสิสุกแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ สุกเพิ่นสิเป็นออกสีเหลืองๆ สิค่ะ หิวเด้ <laughs> หิวเด้ เพิ่นว่ามา มา เดี๋ยวป้าดาจะกินเผื่อ แซ่บหลาย เสียงกัดฟัง ว้า แซ่บ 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 แซ่บคัก น้องกาจ๋า <laughs> น้ำลายไหลนำป้าดา จ้า มา มา ส่งที่อยู่มาให้ป้าดา ส่งมาทางเฟซก็ได้ แท็กมาทางเฟซเด้อน้องกา แซ่บหลายค่ะ แซ่บหลาย อู้ สมอ กินกับป่นแซ่บแซ่บน้องกาจ้า ป่นปลา ป่นกบ ปลาร้าสับ ลูกใหญ่ๆ เด้อค่ะ <coughs> มาหยังอีก ฮะ หลากินหยังลูก กินหยัง กินสมอนำแม่บ่ ลูกชายหล่า ไปมุดอีหยังมาหน้าดำปิดปี <laughs> มักไปมุดหม้อนึ่ง แซ่บเด้อน้องกา กินกับป่นกับหยังก็แซ่บ นี่ค่ะต้นเพิ่น พู้นน่ะ หน่วยยังเต็มต้นอยู่น้องกาค่ะมึง ตอนนี้เป็นบ้านหลังใหญ่บ้านน้องสาวเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ป้าดาก็อยู่หั่นล่ะ ป้าดาแยกตัวมาเฮ็ดเฮือนน้อยต่างหาก <laughs> อยู่ผู้เดียว จ้า ส่งมา แท็กมาทางเฟซน่ะ แล้วป้าดาสิส่งไปให้ คุณหมื่นคะ สวัสดีค่ะ มา มา คุณหมื่นกินบักสมอนำป้าดา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ แซ่บๆ เด้ แซ่บๆ เลยค่ะ <laughs> จ้ะ มีต้นอยู่นี่ค่ะ ต้นนี้ ว่าสิตัดลงมันอยู่ใกล้บ้านเนาะค่ะ แต่ว่าก็เสียดาย ป้าดาเลยบ่ได้ตัดลง รกทุกปีค่ะ ที่จริงต้นมันใหญ่นะคะนี่ ย้านมันล้มในเฮือนเนาะค่ะ เลยตัดออก เหลือกิ่งน้อยๆ หมดหน่วยเพิ่น เต็มต้นเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณเมินค่ะ ดอกไม้ดอกหญ้าดีจ้า ดีจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจป้าดาค่ะ บ่ได้ลงคลิป <laughs> ป้าดาโมโหเจ้าของไปลบไอ้ที่จัดเก็บภายในค่ะ มันเต็ม ป้าดาลบไปลบมาลืมค่ะ ไปกดออกหมด คลิปที่เฮ็ดไว้หายหมดจ้อย <laughs> แต่อย่างหัวเจ้าของ มาคุณหมื่นค่ะ กินบักสมอค่ะ สมอลูกโตๆ กรอบแล้วค่ะนี่ เหลืองๆ แซ่บๆ เลยค่ะ กินนำแหน่ <laughs> มา มาคุณหมื่น กินกับป้าดา แซ่บๆ สวัสดีทุกท่านนะคะ มามาคุณเหมือนค่ะ บักสมอ <laughs> มีเกลือแจ่วพร้อมค่ะ นี่ป้าดาเฮ็ดเกลือแจ่วไว้ เดี๋ยวค่ะ มา แซ่บหลาย แซ่บหลาย เกือบเต็มกะต่าค่ะ <laughs> เอาลงค่ะ มันงาม มันสิหักลมมา ยามหักใส่เฮือนเนาะค่ะเนาะ ว้าย แซ่บแซ่บแซ่บ กินอ่างเลยนี่ค่ะ <laughs> ให้แตก <laughs> มันสิออกส้มๆ หวานๆ ค่ะน้องปลา สมมติตัวนี้สิบ่ขมเนาะค่ะเนาะ เสียงน้องตากข้าวตาอยู่พุ้น มาค่ะ แซ่บๆ นำกันจ้าทุกคน ไป <laughs> เป็นยาระบายชั้นเลิศเลยค่ะนี่ ป้าดาเอาไปเฮ็ดน้ำหมักเนาะค่ะนี่ น้ำหมักลูกสมอ มันไปกินน้ำเพิ่น น้ำหมักชีวภาพเนาะค่ะ กับมะม่วงหาว บักนาวโห่ ลูกยอเนาะค่ะเนาะ ป้าดาเฮ็ดไว้สามอย่าง เฮ็ดน้ำหมักกินเองค่ะ บ่ได้ลงคลิป คลิปหายหมด <laughs> เฮ็ดคลิปไว้ไปลบคลิปถิ่มหมด แล้วบ่ได้คลิปลงเลยค่ะ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว อีกหน่อยก็ไปหาปลาเนาะค่ะเนาะ หาปลาข่อน ปีนี้ปลาสิหลายอยู่ค่ะพี่น้อง น้องกาเอ้ย แซ่บคัก <laughs> เดี๋ยวป้าดาลงแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วขึ้นจะครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ไปตากข้าวซอยกัน <laughs> หนีมาขึ้นไลฟ์กินข้าวแล้วค่ะ คุณแม่คะกินข้าวกับหยังคะ มิตรภาพกับทุกบ้านค่ะ จ้า ไปบ้านคุณหนูก็เบิ่งได้แต่คลิปสั้นเนาะค่ะเนาะ <laughs> ว่าบ่มีคลิปยาวเบิ่งบ่ได้ <laughs> บ่มีหม่องคอมเมนต์เลยค่ะ เบิ่งแล้วก็บ่มีหม่องคอมเมนต์ให้ ก็ไปเป็นกำลังใจให้ทุกบ้านเนาะค่ะเนาะ ลางคลิปก็มี ลางคลิปก็บ่มี จักเป็นอีหยัง บ่รู้สาเหตุ เป็นเพราะระบบหรือเปล่าก็บ่รู้นะคะเนาะ พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวสินอนบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวเอาสาดไปปูนอนในห้องน้ำ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกบ้านเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณคุณเมินค่ะ ขอบคุณคุณแม่ค่ะ ขอบคุณน้องกานะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะ เสียงกัดน้องกาค่ะ แซ่บหลาย แซ่บหลาย ป้าดาสิได้ไปตากข้าวเนาะค่ะ ตากข้าวตากน้ำ เกี่ยวมาข้าวเหนียวค่ะ ตากข้าวเหนียวไว้กินเนาะค่ะเนาะ ข้าวเจ้าก็เอาไว้ครึ่งหนึ่ง เอาไปหาเจ๊กครึ่งหนึ่ง <laughs> ค่ะ ทุเรียนกินแซ่บ เพิ่นบอกว่าให้กินในป้าดา เพิ่นบอกมาแต่โดนๆ แล้วค่ะเนาะ รอให้มันแก่ก่อนแล้วไปส่ง พอดีมันแก่พอดีค่ะ เกี่ยวข้าวมันสิแก่พอดี เด้อ ไผอยากส่งที่อยู่มาหาป้าดาเด้อ ป้าดาส่งไปให้กิน คุณหน่วยใหญ่ๆ ส่งไปบ่ได้แต่คุณเมินล่ะ คุณเมินอยู่ไกล <laughs> คุณเมินบ่ได้อยู่เมืองไทย <laughs> ทางพุ้นก็กินผลไม้ทางนอกเนาะค่ะเนาะ อยู่เมืองไทยก็กินผลไม้ไทยๆ เนี่ยค่ะ ค่ะ ป้าดาขออนุญาตลงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายทุกคนค่ะ เดี๋ยวไปละ ไปละ